แล้วมันไม่สวย
เออ
ไม่น่าลงรูปไม่สวย
ได้แบบเล่นตั้งแต่อายุ3 ขวบ
10 ขวบ
อ๋อ10 ขวบ
10 ขวบ
อืม
เล่นเล่นเครื่องดนตรีไทยนะเครื่องสาย
ค่ะ เออ
แล้วก็พออายุ16ก็มาเล่นเครื่องมอญละ
อืม
พออายุ20ก็เข้ากรุงเทพเลยก็จบตั้งแต่บัดนั้นเลย
โอ้ โอ้
ไม่ได้หยิบดนตรีเลยนอกจากมาเล่นอิเล็กโทนพออิเล็กโทนเราไม่ต้องหัดเราเห็นปุ๊บเราหยิบได้เลย
เหรอ
จะทุกอย่างจะเป็นตะเข้เป็นอะไรขิมเขิมเราไม่ต้องเรียนพวกนี้เห็นปุ๊บหยิบได้เลยไม่เหมือนซอ
อืม อืม
ซอมันหยิบไม่ได้อะไอ้พวกตะเข้ยังดีดดีดดีดเป็นยังเหมือนมันตีเหมือนตีระนาด
นั่นน่ะพวกนั้นยากกว่าซออีกนะคะ
โอ้ซอแป้วป้าว่าซอยากก็ยากนะมันไม่มีอะไรดูเลยอะต้องมือไปอย่างเดียว
มันใช้การกะประมาณเอาตามความเคยชินนะคะ
ใช่แต่เพื่อเครื่องดนตรีถ้าเป็นเครื่องสายเครื่องอะไรอะเห็นปุ๊บตีได้เลย
อืม
หยิบได้เลย
โอ้นี่แสดงว่าป้ามีของเก่านะเขาเรียกว่าพรสวรรค์เนาะมาแต่ชาติปางก่อน
ใช่ใช่ เมื่อก่อนตอนอยู่บ้านนอกนี่เราเล่นแต่เครื่องสายอย่างเดียวพวกอิเล็กโทนพวกไอ้จะไอ้ตะเข้อะไรเราไม่เคยหยิบเราไม่เคยเห็น
อืม
พอมาอยู่กรุงเทพเราเห็นบ้านเพื่อนเราเข้าไปเล่นเลย
โอ้เก่งมากๆค่ะ
เข้า